วิธีต้มและปอกไข่นกกระทาง่ายๆ เอาไข่นกกระทาลงไปต้มน้ำแค่พอท่วมนะ เอาลงไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดได้เลย เติมเกลือในน้ำนิดหน่อย ต้มไปเรื่อยๆประมาณ 5 นาทีค่ะ พอสุกแล้วก็ตักขึ้นมา เอามาแช่ไว้ในน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็น วิธีนี้จะช่วยทำให้ปอกไข่ได้ง่ายขึ้น อิมชอบกินไข่นกกระทามากๆเลย เพราะว่าความน่ารักตะมุตะมิอันเล็กๆนี่แหละทำให้ชอบกิน ที่ชอบที่สุดคือไข่ดาวนกกระทานะทุกคน ทุกคนชอบเหมือนกันไหม ยอซอสแม็กกี้เนี่ยอร่อยมากๆเลย เอาล่ะมาดูวิธีการปอกกัน ปกติเราก็จะกระเทาะเปลือกแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆปอกแบบนี้ แต่ว่าไข่นกกระทาน่ะมันจะปอกยากมากๆเลยนะทุกคน ตรงเปลือกมันก็จะแตกแล้วก็ออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แต่อิมมีวิธีง่ายๆมาบอกค่ะ อิมก็จะเอาฝามาปิดกล่องแบบนี้เลยนะ แล้วก็ทำการเขย่าไปเลยจ้ะ เปลือกไข่นกกระทาก็จะแตกทำให้ปอกได้ง่าย เราก็เติมน้ำลงไปตอนปอกด้วยนะ จะทำให้ปอกง่ายขึ้นไปอีก ยังไงเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะทุกคน ปอกง่ายกว่าเดิมเยอะเลยว่าไหม